สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 กับดิฉันสิริวัฒนากราวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็แกว่งตัวในแดนบวก โดยมีปัจจัยหนุนจากผลประชุมเฟดเมื่อวาน ที่ยังคงซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE วงเงินรวม 1.2 แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือน โดยเฟดค่ะจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวงเงิน 80,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน และซื้อตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันการจำนองหรือ MBS ในวงเงิน 40,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนทั้งนี้ค่ะเฟดจะดำเนินการไปจนถึงการบรรลุเป้าหมายในการจ้างงานเต็มศักยภาพ และรักษาเสถียรภาพของราคา และคงดอกเบี้ยที่ 0.25% ตามตลาดคาดค่ะเช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,491.75 จุด เพิ่มขึ้น 9.66 จุด หรือ 0.65% มูลค่าการซื้อขาย 73,892.39 ล้านบาทค่ะส่วนของร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัท 7 Utility and Power จำกัดมหาชน หรือ 7UP ที่ราคาหุ้นมีความปังปุริเย่ตอบรับข่าวดีคว้างานปรับปรุงคุณภาพน้ำให้กับฟาร์มกุ้งของ CPF ในเฟสที่ 3 จำนวน 60,000 ลูกบาศก์เมตรค่ะทั้งนี้นายมนเทพปะมะเปี่ยม รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร 7UP ก็เปิดเผยว่าบริษัทได้ลงนามในสัญญาเพื่อทำหน้าที่ปรับปรุงคุณภาพน้ำเพื่อการเลี้ยงกุ้งให้แก่บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนหรือ CPF อีก 60,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน นับเป็นเฟสที่ 3 และเป็นโครงการต่อเนื่อง จากปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วในเฟส 2 เฟสแรกจำนวน 64,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันรวมแล้วจะทำให้บริษัททำหน้าที่ปรับปรุงคุณภาพให้กับฟาร์มกุ้งของ CPF ทั้งหมด 3 เฟส รวมเป็น 124,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเพียง 10% ของปริมาณในฟาร์มกุ้งทั้งหมดของ CPF และมีโอกาสที่บริษัทจะขยายขอบเขตให้บริการเพิ่มขึ้น และข้อสำคัญยังไม่นับรวมกับโอกาสในการขยายตลาดไปยังฟาร์มกุ้งในต่างประเทศของ CPF อีกด้วย ขณะที่ความคืบหน้าการลงทุนของบริษัท Gold Source จำกัดหรือ GS ซึ่งเป็นบริษัทลูกดำเนินธุรกิจพัฒนาระบบสาธารณูปโภคด้านการประปา อยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อลงนามในสัญญาขายดิบในจังหวัดภูเก็ตให้กับการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.เฟสที่ 2 อีก 40,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน คาดว่าจะลงนามได้ภายในไตรมาสที่ 1 ปี 64 ค่ะสำหรับการลงทุนในหน่วยธุรกิจอื่นๆ ที่บริษัทดำเนินการอยู่ในส่วนของบริษัท Star Gas จำกัด ก็มีแผนว่าจะขยายจำนวนสถานีให้บริการน้ำมันหรือปั๊ม ภายใต้แบรนด์ PTT เพิ่มเติมอีก 3 สถานีค่ะ และมุ่งให้ความสนใจกับนอนออย ร้านกาแฟอเมซอน โดยบริษัทค่ะวางแผนจะขยายเพิ่มสาขาทั้งสถานีบริการน้ำมันและนอกสถานีบริการน้ำมันในช่วงปี 64 เนื่องจากจะเห็นว่ามีส่วนธุรกิจที่มีส่วนสร้างกำไรหรือมาร์จิ้นในสัดส่วนที่สูง และเป็นธุรกิจที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคส่วนใหญ่ค่ะ ด้านผลประกอบการของ 7UP ในงวด 9 เดือนแรกของปี 63 ก็มีรายได้รวม 198.47 ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโต 17.82% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 112.70 ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโต 12.32% เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนหน้า ผลประกอบการของบริษัทโดยหลักค่ะก็มาจาก LPG และน้ำมัน มีรายได้รวม 530.64 ล้านบาท และมีกำไรขั้นต้นจำนวน 90 ล้านบาท รายได้จากการจำหน่ายวิทยุและระบบวิทยุสื่อสาร และรายได้จากการติดตั้งระบบวิทยุสื่อสารจำนวน 237.32 ล้านบาท รายได้จากการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจำนวน 16.97 ล้านบาทค่ะ ปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้ค่ะ ราคาหุ้น 7UP อยู่ที่ 0.47 บาท เพิ่มขึ้น 0.05 บาท หรือ 11.90% มูลค่าการซื้อขาย 131.45 ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square รวมถึงรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ